สวัสดีครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะมาทำ challenge เล่น Fortnite โดยไม่บิวอีกแล้ว ถ้าใครที่ดูช่องนี้มานานนะครับ ก็จะรู้ว่าผมก็ได้ทำคอนเทนต์นี้ไปประมาณ 2 คลิปแล้วนะครับ แต่นั่นแหละครับวันนี้นะฮะเราจะมาแก้มือนะครับ2คลิปที่แล้วนี่คือเอาเป็นว่าสู้ใครไม่ค่อยจะได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะฮะเรามาแก้มือกันใหม่ เอาละครับจะเป็นไงฮะไปดู เอาละครับผมตอนนี้ครับก็เข้ามาสู่ในเกมกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะลงเป็นเมือง ตรงนี้นะฮะทุกคนสวนแอปเปิลของเรานะฮะเฮ้ยตรงนี้ mark ผิดโหลงช้ามีคนลงไปแล้วนะครับ โหมีอยู่2คนฮะ เราได้ปืนละ สองคลิปที่แล้วนี่คือเอาเป็นว่าสู้ใครไม่ค่อยจะได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะฮะเรามาแก้มือกันใหม่ <coughs> ตามเมื่อกี้ก็ไม่นับแล้วกันนะครับผมก็ ไวไปว่ะ ข้างบนเอาละใต้ตีนอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยเต็มเลยว่ะ ใจเย็นครับพี่ผมบิวไม่ได้ โอเคฮะเดี๋ยวเราจะเอาแมททิ้งไปนะเผื่อบิวนะฮะ เพิ่มความ advance ไว้คลิปกันโอ้ คนในพุ่มอุ้ย อุ้ย มาดีมาดีมาดี มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไม่ให้ได้พักได้ผ่อนกันเลยเกาะก็ไม่มี โอเคมาดีมาดี เมื่อกี้จะพูดอะไร คือคลิปก่อนๆเนี่ยที่ผมทำไปเนี่ยก็เผลอบิวไปเยอะนะครับผมก็ เดี๋ยวมันจะท่านผู้ชมจะหาว่าโกงนะฮะทิ้งไปให้หมด มาเฮ้ยอะไรวะ เสียงเหมือนนั่นนะทุกคนปืนดึงปลา เฮ้ยลาด มาดีลาดอลาดอ ตรงนู้นตรงนู้น มีเกาะบอกเฮ้ย ขออนุญาตอึ๊บ ไม่มีเกาะอันนี้ไม่ถือว่าบิวนะครับ ไป เฮ้ย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ มาดีมาดีมาดี เฮ้ยคนดูอยู่3คนเราทิ้งให้มันงงนะครับ ว่าไอ้นี่มันจะทิ้งแมททำไม ตามมาดูได้ที่ช่อง itepdome นะครับผม บ้านนี้ ระเบิด มีมาอีกตัวหนึ่ง ผมว่าใต้บันไดเว้ย อุ้ยโอ้โห รถมารถมารถมา เฮ้ยบอท บิวมันโหดมากตัวนั้น เชี่ยสไนว่ะ เอาดีป่าวะ เกาะเหลือครึ่งหนึ่งอะไม่กล้า เอาเฮ้ย42เฮียละโอ้ย อุ้ยแรงเพิ่มมา 83% นะฮะคิวไป6ตัว ไป มาครับตอนนี้เราก็ของค่อนข้างจะฟูลแล้วนะฮะเดี๋ยวทิ้งแมทไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเพอบิว นะขับรถหาคนดีกว่า เฮ้ยข้างหน้า เจอ ทำการไหลไปอย่างนี้แล้ว1 2 3ไม่โดน เฮีย เฮ้ยผมเผลอบิว ผมผิดไปแล้วครับทุกคนแต่ว่า ถ้าผมรอดมาได้ รอดไม่รอดด้วยโอ้ย แม่งคือมันเป็นแบบสัญชาตญาณนะทุกคน RPG พุ่งเข้าหน้านั้นโอ้โหขออภัยด้วยนะครับทุกคนมามันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับผมจะไม่ เผลอบิวอีกแล้วนะ อ๋อทุกคนนี่ไง ที่ผมเจอในพุ่ม ก็ว่าอะไรครับตุ๊กตาหมีโอ้โห ที่ผมเจอคลิปนั้นนะฮะ คลิปแรกใน chapter 2อะจำได้ปะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นอะไรอะ สวัสดีครับพี่แจ็คโอ้โห คือ ต้องย้อนไปเมื่อ1 นาทีก่อนนะครับผมเจออะไรในพุ่มไม้ไม่รู้ เฮ้ยรถมาว่ะรถมา มันเห็นปะวะ กูก็สเปรย์เลยดิ คือไม่ต้องคิดอะไรแล้วอะ <laughs> ขออนุญาตเล่นแท็กดีกว่านะ ถ้าเราไม่มีปืนอย่างนี้ เอ้ย เราบิวไม่ได้อย่างนี้นะฮะ มา อาวุธครบมือ ด้านหน้ามีครับ เฮ้ย เฮ้ย มันปิงอ่ะ มันเข้าบ้านไปแล้วปะ โอ้ บ้านโล่งลง นี่ไง เจ็บมาก เจ็บมาก หลังอีกตัวหนึ่ง นี่แรงแพท ไม่มีเกาะ ข้างบน ข้างบน เดี๋ยวมันจะปาระเบิด ไม่โดน ฮะ โอ้ย จิกไม่โดน โอ้โห เม็ดเดียว มาครับผมไม่ย่อท้อฮะ ไปเรื่อยๆฮะ จะเอาจนกว่าจะได้ที่หนึ่งนะครับผม เฮ้ย เฮ้ยเต็มเลย เฮ้ยแท้กว่า มันหัว อุ้ยกี่ตีนวะเนี่ย 3 ตีน คือตอนนี้ผมก็สงสัยอยู่นะครับว่าเราต้องเล่นอีกกี่ตานะครับ ถึงมันจะ ชนะโดยไม่บิว ได้เนี่ยนะ <coughs> ไปเรื่อยๆฮะ ยังไหว ตรงนี้ตกไปตายแน่เลย เพราะมันสูงนะครับ เฮ้ย คนเป็นล้านเลย กูแพ้ทางอย่างนี้ไง แคร็กแคร็ก เอาเลยครับทุกคน ตอนนี้นะครับผมก็ได้เข้าใจแล้วว่า ถ้าจะไม่บิวอ่ะ ก็ไปเล่น zero build นะครับผม อันนี้กูจะบิวโอเคไหม มาดิค่อนข้างจะเก็บกดนิดหนึ่งนะครับตอนนี้ เนื่องจากที่ไม่ได้บิวมาเป็นเวลานาน บิวดีๆปกติก็ดีอยู่แล้วนะฮะทำให้ตัวเองลำบากทำไม อุ้ย คือเขาเห็นผม ตายบ่อยหรือเปล่าเลยส่งบอทมาให้เจอเนี่ย เฮ้ยทำอะไรอ่ะ เอ้าระเบิด ฆ่าตัวตายเฉย อุ้ยปั๊มม่วง180 180เฮ้ยคนละตัว โอ้โห บอกเลยว่ามันมากได้บิวแล้วเนี่ย ใครเขา ยิงอะไรเล่นวะ ตะแดบตะแดบ เอ๊ะ คืออะไรอ่ะ อุ้ยฆ่าตัวตายอีกแล้ว เฮ้ยฮอ เมื่อกี้คนขึ้นฮอเหรอหรือเปล่า ไม่รู้ฮะแต่ว่าไปดีกว่า เฮ้ยด้านหน้านู้นมีการยิงกันเกิดขึ้น2ตัว เอาใกล้ก่อนนะฮะน่าจะเป็นบอทนะครับ เฮ้ยยิงโคตรแม่นเลย ไม่บอทแล้วจอห์นวิก เฮ้ยปิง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  โอ้ย เอาละครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ Mission Fail นะครับ ไม่ไหวจริงๆ นี่ขนาดบิวตอนท้ายๆแล้วนะ ก็ยังไม่ชนะนะครับ ตอนนี้คือเริ่มจะล้าแล้ว เอาละครับก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เอาละคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรนะครับ กดกระดิ่งเราไว้เลย ในคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย